นะครับสำหรับผู้ปกครองที่มีบุตรหลานที่มีในเรื่องของอาการสมาธิสั้นครับตัวนี้สามารถที่จะช่วยได้อย่างชัดเจนรวมถึงท่านที่มีนะครับผู้สูงอายุหรือว่ามีบุคคลที่มีสภาวะ dementia คือสมองเสื่อมนะครับหรือว่าอัลไซเมอร์หรือว่ามีอาการหลงหลงลืมลืมหรือท่านเองทำงานที่ต้องมีความเครียดอยู่เสมอและหลงลืมบ่อยครับเหมาะมากเลยสำหรับตัวผลิตภัณฑ์ดีเบรมดีเบรมเองครับมีผลการทานที่เกิดขึ้นจากนักเรียนนักศึกษาครับไม่ว่าจะในต่างประเทศหรือในประเทศไทยก็แล้วแต่ปรากฏว่าทานเข้าไปแล้วครับช่วยทำให้น้องๆเขามีความจดจำที่ดีขึ้นเรียนแล้วก็จำได้เมื่อการสอบวัดผลครับผลปรากฏว่านะครับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือเกรดเฉลี่ยดีขึ้นนะครับเดิมเรียน 2.5 กลายเป็นผลการเรียนดีขึ้นเป็น3กว่าแล้วก็เป็น4กว่านั่นเองเพราะฉะนั้นแนะนำครับสำหรับตัวผลิตภัณฑ์ดีเบรมถ้าเป็นคนปกติโดยทั่วไปถ้าเป็นน้องๆนะครับอายุนะครับ5 ขวบขึ้นมาเนี่ยนะครับถึง12 ขวบนะครับรับประทานวันละ1เม็ดหลังอาหารเช้าถ้าเป็นกลุ่มที่อายุมากกว่านั้นนะครับก็คือทานวันละ2เม็ดนะครับหลังอาหารเช้าแล้วก็อาหารเย็นแต่ถ้าเป็นกลุ่มผู้ที่มีอาการผิดปกติทางสมองนะครับในเรื่องของการหลงหลงลืมลืมสมาธิสั้นความจำเสื่อมประสบอุบัติเหตุแล้วสูญเสียความทรงจำก็แล้วแต่แนะนำให้ทานโดสที่มากกว่าโดยปกติถ้าเป็นเด็กครับทานวันละ3ครั้งหลังอาหารเช้าหลังอาหารกลางวันแล้วก็หลังอาหารเย็นวันละ3เม็ดนะครับเป็นผู้ใหญ่ครับหลังอาหารเช้า2เม็ดหลังอาหารกลางวัน2เม็ดแล้วก็หลังอาหารเย็น2เม็ดรวมเป็น6เม็ดต่อวันนั่นเองนะครับสำหรับดีเบรมนะครับดีมากๆครับ confirm แล้วก็ยืนยันนะครับท่านสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้นะครับที่ทางเว็บไซต์ของ CDI ได้เลยนะครับอันนี้เป็นการรับรองที่ถือว่าดีมากเลยนะครับเพราะว่าองค์กรนี้นะครับทำงานให้กับกระทรวงทำงานให้กับนะครับองค์การอนามัยโลกมาแล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำครับผลิตภัณฑ์ดีเบรมแล้วท่านจะมีสมองที่ดีนะครับเสริมสร้างความจำดีนะครับสมองดีความจำดีต้องดีเบรมครับ